คุ้มแพรพันธ์ น้องชายของนายฤทธิ์ลือชา ทางด้านฤทธิ์ลือชา มีชื่อจริงว่า นายชรินทร์ คุ้มแพรพันธ์ ได้ปฏิเสธว่า ไม่เกี่ยวข้องกับการสังหารโหดในครั้งนี้ ความขัดแย้งเมื่อ 8 ปีก่อน ได้เคลียร์กันจนเข้าใจแล้ว โดยมีใบคานเป็นคนกลาง ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ตำรวจสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง และผู้สื่อข่าว ได้เดินทางไปพบพลตำรวจโทชรอเกิดเทศ เพื่อสอบถามกรณีการสังหารโหดนายสมชาย โดยพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศกล่าวว่า สำหรับการตายครั้งนี้ ตนไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่า มาจากเรื่องอะไร เพราะเราต่างคนต่างอยู่ รวมทั้ง ตนอยู่ในสภาพเช่นนี้ ก็ไม่ทราบอะไรมากนัก สำหรับคดีที่ผมทราบตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจเอกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไอ้หยองได้ก่อคดีสังหารแม่เลี้ยง และครอบครัว รวม5 ศพ พอผมมาเป็นผู้กำกับที่จังหวัดลพบุรี ไอ้หยอง ได้ปล้นฆ่ารถบรรทุกน้ำมันและนำศพไปฝัง ภายในไร่ของตัวเอง ครั้งนั้น ผมรับหน้าที่ในการสืบสวน และนำกำลังนปภ.กว่า100 คน บุคคลภายในที่ไร่อำเภอชัยบาดาล และสามารถขุดเอาซากศพของคนขับรถออกมาได้ ส่วนการเสียชีวิตของลูกชายตน ได้มีคนร้ายดักอุ้มไปฆ่ากดน้ำที่บึงแห่งหนึ่ง มีพยานเป็นเด็กเลี้ยงควายเห็น แต่เมื่อเรื่องไปถึงศาลก็ไม่สามารถเอาผิดกับคนร้ายได้ ตนจึงเกิดความเครียดแค้น และประกาศออกไปว่า ถ้าหยองหนีออกนอกประเทศ ก็กลับเมืองไทยไม่ได้ถ้ามีกูอยู่ ครั้งนั้น นายใบคาและพันเอกณรงค์กิติขจร มาขอเจรจาไม่ให้เอาความ แต่ผมไม่ยอมเพราะเขาก่อคดีปล้นฆ่าอย่างโชคโชนไม่ว่าจะในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี แม้แต่จังหวัดตาก ไอ้หยอง ยังส่งคนไปฆ่าแม่ค้าที่ตลาด หลังจากที่ผมถูกจับ และเข้ามาอยู่ในเรือนจำ คดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์ ไอ้หยองก็แอบเข้ามาที่ไทยทันที แถมยังส่งสมุนที่เป็นแขกร่วมมือกับผู้คุมที่เป็นแขกด้วยกัน หวังจะฆ่าปิดบัญชีผมในเรือนจำ แต่ไม่สำเร็จ เพราะผมทราบเรื่องก่อน ส่วนเรื่องความขัดแย้งของนายสมชายไม่เฉพาะนักค้าวัวด้วยกันเท่านั้น แม้แต่ชาวบ้าน ก็มีความขัดแย้งไปทั่ว เช่น เรื่องการซื้อที่ดิน จะซื้อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่จะไม่ซื้อทั้งผืน ซื้อเฉพาะบริเวณรอบนอก เพื่อกดดันให้เจ้าที่ด้านในยอมขายในราคาถูก ส่วนเรื่องที่นายสมชายไปข่มขืนลูกเมียคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งในจังหวัดลพบุรี จนเกิดความโกรธแค้น ได้มีการติดต่อกลุ่มคนมีสีมาสังหารโหดในครั้งนั้น ก็อาจเป็นไปได้สำหรับนายใบคาน ผู้เป็นพ่อ ได้ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจโรคความดัน ภายหลังป่วยเป็นอัมพฤกษ์ และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2545 หลังจากที่นายสมชายเสียชีวิตได้ 14 วัน รวมอายุได้ 98 ปี ซึ่งสาเหตุของการทรุดหนัก ญาติเผยว่าไม่ได้มาจากการเสียใจที่นายสมชายถูกยิงตาย เพราะญาติพยายามปกปิดเรื่องนี้มาโดยตลอด และนายใบคานเองก็จำอะไรไม่ค่อยได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ JARE TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ